มาครับข้าวบ้านพานพรครับผม
ก็เอาใส่ เอานี่ใส่เนี่ย
จัดแสง
แล้วก็เอาชามนั้นมาให้เขา
ทำไม
เอาเองก็เอาชามใส่นั่นเลยกินชามนั่นเลย
หลายอย่างนะครับวันนี้
เองอะ
ก็เดี๋ยวเขากินชามเนี่ย
มาครับมาโอ้โห
ติวติว
ยอดเลยวันนี้ ใบผักปังครับ ยอด กฐิน ดอกคา สะเดาครับ มะเขือคืนต้มจืดโอ้เยอะแยะครับผักบุ้งนาพี่พรเก็บมา
บวบ
บวบ
ข้างบ้าน
ข้างบ้านมาลุยครับลุยพี่พร
กินข้าวเดียวกันครับ
มาแล้วครับผมโอ้โหนี่มาตรงนี้แล้ว
ข้าวรอบดึกมั้งนะ สามทุ่มครึ่ง
มาได้อยู่นะ ผมมาเล่นนี่มั้งครับ
ชิม ชิม
มาจัดนี่ก่อนเลย
นะครับ
ผัดผักบุ้งนา
ลูกโดดลูกโดด กุกกุกครับโอ้โห กินใน พริก ผักปังครับใบผักปัง ได้ครับ ใบเหมือนยอด เมืองเยอะ
มันกำลังแตกมั่งนะ
กำลังแตก
ใช่ป่ะ
นี่
จานามีดไหมหรือเอา เดี๋ยวเอาไหม มันเหนียวอ่ะ เอามีดป่ะ มีดเล็กอยู่ไหน ไม่ได้กินไม่ได้หรอก มีดเล็กอยู่ไหน อยู่นู่นเหรอ
ยอดผักปังครับปานปอนปลูกไว้
ขออนุญาตเหยียดขาไม่ไหวแล้ว
ต้องจัดสะเดาก่อนละ โอ้ขอบคุณครับ
อืม
ปลาทูนี่นะโอ้ยนี่นะ
อืม
ขอบวบเลย
บวบสามลูกแย่งกัน
เอาหนูไข่
อืมลืมไข่นะไข่
กับ
ยม
ยอดมะยมน่ากินกับส้มตำมากเลยนะ
ยำยมครับ มัน
มันอวบทั้งอวบทั้ง
มัน
มันสวยอ่ะ ยอดมันสวยมาก
แต่พริกสดก็หอมนะ
พริกขั่วไง
กระถิ่นเล่มรั้ว
อืม ผักธรรมชาติ
เข้ากัน
ผัก
บอกว่ากินให้ แบบ เหมือนคนสมัยก่อน จะทำให้เรา สุขภาพดี
อืม
กินมากินหญ้าแล้วกันนะ น้ำพริก นี่ครับ ใส่นี่เลยบ้า
โอเค อย่างอาจารย์ อาจารย์เคี้ยวน่าอร่อย
ของมันอร่อย
อยากจะกิน
ไม่เชื่อมากินดูดิ
ดอกข่า ดอกข่าแล้วกินโดยตรงลิ้นนั่นนะ
มันจะ
ลิ้นนี่ไปเลย
มันแสงอ่ะ
ครับ มันกับเวลากินไม่แตงโมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ต้องกินกับ หลายอย่างปนกัน
ไข่ทอดใบมะยม
ผักปังที่พรปลูกไว้นะครับกำลังจะโตแล้ว
พี่ปอนปลูกที่ไหนพี่ปลูก ปอนเนี่ยเริ่มจะปลูกเป็น พี่ปอน
พริก ข้างบ้าน
พี่ปอนเป็นอย่างเดียว
ต้มจืด เตาหูไข่ครับ วันนี้ไม่มาถ่ายรถใหม่พันพร ไม่อยู่ครับ ไปเสริมโชคไปเสริมโชค พลาดอย่างแรง ว่าเพราะว่า พานพร <coughs> ขายผักนะครับผักกับข้าวโพด
ต้ม
ต้ม นะครับ นะไป ทางไหนก็ ช่วยอุดหนุนด้วยครับ มาแล้วมาถ่ายเพราะว่าเขาเพิ่งทำเมื่อ ไอต่อพ่วงอะไรป่ะแล้ว
4-5 วัน
มีข้าวโพดต้มแล้วก็ผัก แล้วรับประกันว่าปลอดสารพิษครับ
ยังไม่เห็นขึ้นไป
โอ้ครับ
จริงอ่ะ ใครอ่ะ
นี่ครับใส่เพื่อคืนครับ ปั๊บ
อ๋อ
ตรง แก่มีลูกเยอะ
อืม
ไม่แก่แล้วก็ยัง
ผักบุ้งนี่เป็น
ธรรมชาติ
จากหน้าครับ พริกหอมมาก
พริกใหม่
หอมมากเลย ช่วงนี้หน้าฝนนะครับพรานพรงดออกล่าเพราะว่า มันจะกินไม่อร่อยนะ สัตว์ป่ากินไม่อร่อยครับ ไม่แต่ปลา เดี๋ยวแม่น้ำ น้ำลด จะไปหาปลา ตรงนี้จะเป็นกินการกินผักกินอะไรไปก่อนนะครับน้ำพริก
แล้ว
ยอด
ผักปังนะครับ
ข้าวเปล่า เค็มอ่ะ
แนว
ไม่เถิบเข้ามาใกล้ๆ
ใช่
ไปเข้าที่เลยยังตีไม่ผิดที่ไปเข้าที่อยู่ไหน
ผัก
แม่ยังจะ ยังอีกยังอีก
บิ๊ก
ไปเข้าที่เลย ที่อยู่ตรงไหน
แต่นั่งไหนมันไม่รู้เรื่อง
ไม่ดื้อ
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไป
ยัง
ยัง มันรู้เรื่องไหม
เอาข้าวมาเองอ่ะ อิ่มเลย กินไม่หมดนะผัดผักบุ้งอ่ะ เอาจานหน่อย
พี่ปอนชอบแล้ว ผักปัง
เอาบวบมาได้ บวบลองให้ครับ
ทำไมอ่ะ
บวบบาน
ไอ้บวบมันเป็นบวบเอาเม็ดไว้เองมันไม่ค่อยดก มันไม่ใช่บวบสอนแดง แต่ก็ได้กินหลายลูกนะ
บ่งไม่ดีกว่าเพราะว่า มันเป็นแบบเราเพาะเป็นเอง
บวบเอา ลูก เอาไว้เองอ่ะอาจารย์ บวบธรรมชาติ ข้าวอีกไหม สักหน่อยไหม พอ นี่เราจะกลับเยอะ
กินมันกันถั่วเลย
ยังไม่เอาข้าวนะ
สว่าง
อ่ะ
เอาข้าวอีกไหม
ไม่เอาเลย
เองอ่ะ
อิ่ม เยอะเนี่ย
ที่ไหนเยอะ กินได้หมดอะผักผลม่วงอ่ะ เองกับอาจารย์อ่ะ
บำรุงสายตา
เออ นั่นเนี่ย ตาไหนก็ เอาถ้วยบวบมาเอาถ้าชิ้นสุดท้ายเนี่ย เอาถ้วยมาให้อาจารย์เออ เอาคนยังไม่อิ่มเลย ไม่ได้ให้
เดี๋ยวนี้ดีแท้
เออ
เออ เราปัง
ของดี ปลอดสารพิษ
ที่เอานั่นไปลดให้มันนะเอาน้ำซาวข้าวกับน้ำขี้เถ้าอ่ะ มีพรก็ลองน้ำซาวข้าวแล้วก็พี่ก็เอาขี้เถ้า ไปออกจากเตาอ่ะ
อืม
ผสมกัน แล้วก็เป็นเท มะละลูกใหญ่กำลังงอกอ่ะ มะละลูกใหญ่พี่ปลูกไว้หลายหลุมมันอ่ะกำลังงอกแล้ว รดให้หมด
มันจะอิ่ม
หืม
จางข้าวอ่ะ
แล้ว
กินเลย รส
รดให้หมด
อิ่ม
อิ่มอะไรอ่ะ กินอะไรอิ่มมาม่า เนาะ อาจารย์เห็นให้อิ่มด้วย อร่อยน้ำพริกก็อร่อย ทานนี่
เล่นเลย ว่าเล่นเลย
อืม น้ำพริกก็อร่อยนะเนี่ย อร่อยทุกอย่างนะเนี่ยจ้ะ
หยุดทำมากกว่านี้ กินไม่ได้แล้ว เรียกว่าพูดถึงว่าทำมากกว่านี้กินข้าวไปแล้ว
ใช่
เกิน
เกิน
ขอน้ำไหม
ถ้ารู้ตัวว่าหยุดเลย
อืม กินกำลังพอดีนะ
พอดี
กิน มากมายเหมือนกินเหมือนไม่ได้เหมือนจะไม่ได้กินกินจนแบบโอ้โห เออ
พอกำลัง
นี่พี่พรก็กินทุกวันนี่จ้ะไม่หมาก็กินทุกวันกินแล้วก็กินข้าวอาบน้ำนอน พักผ่อน
อย่าไปกินเหมือนไม่เคยเจอ
ไม่ พี่ก็ซื้อให้ทุกวัน ซื้อกับข้าวแล้วก็ซื้อเหล้าให้แล้วก็ มาทำกินกับข้าวกิน
กินผงกินผักไปกินไป
แล้วก็ กินแล้วก็อาบน้ำ นอนเช้าก็
ไม่จะไปโน่น
ไปไม่ถูก
ไม่มีอะไร
งั้นเราเกิน4 ทุ่มพอ เกิน4 ทุ่มแย่ร่างกายแย่
ใช่
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ร่างกายมันต้องทำงานใช่ไหมล่ะเช้ามา
เราอยากกินเยอะ อยากก็กินตั้งแต่หัววัน แต่อย่าเกิน4 ทุ่ม
อืม
ถ้าเกินปุ๊บเราจะโอ้โหหนักเลย
ขามาหลง
โอ้นี่สุดยอดมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย รถ
ปานพร
พานพอให้ดูนะครับ
รถปานพรเนี่ย
ขาย
ไปเสริมโชคมาใหม่
ผักขาย
ขายผักขายข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มนะครับ ไป
อันนั้นจ้ะ
เพิ่มโชคมานะครับเพื่อว่าจะได้รองรับ
น้ำหนัก
น้ำหนักเยอะ นะครับ
สุดยอด
ยอด
อะไรล่ะพี่ที